何も言わずに立ち去れるのね。ガラス越しの顔は見知らぬ人、あやふやな眼差し。私の涙はうんざりするほど晴れ渡る朝日に姿を消すネオンライトの夢、すべてをあなたの胸元に投げ出したの。後悔などしてももう戻れはしないわ。海が欲しいのにあなたは戸惑うまま。愛は飲み干して乾いた涙の。
โอ้ยเมื่อไหร่จะมาเนี่ย โอ้ยช้าแล้วนะเนี่ย พี่ปุ๊
ครับ
รู้ไหมว่านี่มันกี่โมงแล้วคะ
มันก็หลายโมงอยู่เหมือนกันนะ
ก็รู้ว่าหลายโมงทำไมมาช้าจังเลยอ่ะ
ประเทศไทยรถเยอะจริงๆครับมอเตอร์โชว์ล่าสุดเนี่ย ยอดจองรถเนี่ยพุ่ง
ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะไม่ต้องมาข้ออ้างเลยก็รู้ทั้งรู้ว่ารถมันติดทำไมไม่ออกมาก่อนเวลาล่ะคะ
เอาก็ออกมาก่อนเวลาแล้วแต่รถมันติดอยู่ดีครับ
รู้ไหมเนี่ยว่าหิวจะแย่อยู่แล้ว
โอ้โหรีบมาแล้วครับ แล้วนี่เอ่อน้องนุ้ยพาพี่มาที่ไหนครับเนี่ย
นี่คือห้าแยกพลับพลาชัยค่ะวันนี้เราจะพามาทานข้าว
โอ้ ทานข้าวที่นี่มีอะไรอร่อย
แหมไม ไม่มีใครไม่รู้จักค่ะ ห้องอาหารพูนเลิศขายเกี่ยวกับพวกข้าวหน้าไก่
อ่า ห้องอาหารพูเลิศ เขาอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงไหนอยู่แถวนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รู้ว่าร้านอยู่ตรงไหนจากแอป Wongnai ที่พี่มีนะครับ นี่ ป้าบ ป้าบ
หยิบ iPad ขึ้นมาแล้วทำไมกด iPhone ล่ะคะ
อันนี้เป็นที่รอง iPhone เฉยๆ
เอา iPad มาลอง iPhone
ก็พอดีบ้านรวยบ้านมีตังค์อ่ะนี่เป็นที่รอง iPhone
พูนเลิศนะคะ
อ่าจิ้มให้พี่หน่อยนะจ๊ะนั่นละ
นี่ไง
อ๋อ ไปอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นี่
ใช่ค่ะ
งั้นไปกันเลยดีกว่า
โอเค ไปเลย มองอะไรอ่ะ มองอะไรพี่โป๊ะ
อ๋อ ตาไปเถอะ รับเลยดีครับ
เอาข้าวหน้าไก่บะหมี่หน้าไก่โกยซีหมี่เอ่อเกี๊ยวน้ำแล้วก็กะเพราไก่ค่ะ
ตรงนี้มันร้อนเนาะโอ้ตรงนั้นมีพัดลมเดี๋ยวขอไปนั่งตรงนู้นดีกว่า ขอนั่งนิดคนนะครับ เอ๊ะนี่น้องนุ้ยพาพี่มาร้านอะไรครับเนี่ย
ไม่รู้จักได้ไงคะก็เนี่ยชื่อห้องอาหารพูนเลิศค่ะ
อ่าฮะ
เห็นป้ายนู้นไหมคะ
อ๋อ
เห็นไหมคะ
เออ
ป้ายนั้นน่ะเขาออกสื่อมากเลยนะเขาทำรูปติดไว้นะทั้งออกหนังสือพิมพ์ออกสื่อโทรทัศน์ด้วยเยอะไปหมดเลยเพราะว่าอาหารที่เนี่ยอร่อยมากๆเลยมีทั้งข้าวหน้าไก่แล้วก็โกยซีหมี่เด็ดจริง
อืม อ๋อก็ดีครับดีน่าน่าจะน่าจะอร่อย
คิดเอาไว้ คิดถึงหน้าพ่อแม่ของเธอไว้ ถ้าพวกเขามาเห็นคงสวย ยังไม่ต้องสงสัย ข่มใจเอาไว้ คิดถึงหน้าพ่อแม่ของเธอไว้
โอ้โหอาหารน่ากินเลยมีอะไรบ้างครับเนี่ย
นี่ไงที่บอกไปนี้ข้าวหน้าไก่นะคะส่วนอันนี้ก็โกยซีหมี่อันนี้เกี๊ยวน้ำอันนี้บะหมี่ไก่
อืม อือหือ
ส่วนอันนี้ก็กะเพราไก่
อืมอ๋อโอ้โหน่ากินทุกอย่างเลยน่ากินไปหมดเลยครับ
แน่นอน
โอ้เดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยดีกว่าเนอะ
โอเค
โอเคจานไหนก่อนดีครับ
ก็จานนี้ก่อนก็ได้ ทานให้หมดนะ
ได้เลย
คิดเอาไว้ คิดถึงหน้าพ่อแม่ของ เธอไว้ ถ้าพวกเขามาเห็น
รสชาติเป็นไงมั่ง
เมื่อ อืม
เห็นไหมกินไม่หยุดเลย
อร่อยนะ อืม
อร่อยใช่ไหมไก่เขานุ่มมากเลยนะ
อ่าอ่าจานนี้จานนี้
อาจานนี้โกยซีหมี่อ่ะลองชิม
อ่าลองชิมนะครับ
เธอพลุ่งพล่านขึ้น
เป็นไงคะ
มันหอมน้ำซุปเขานะ
อ่ะจานนี้ก่อน
อืมอร่อย
บะหมี่หน้าไก่ ลองเลย
มีหน้าไก่ไก่เดียวกับตัวข้าวนี่ใช่ไหม
อ่ะใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่านี่ก็จะแบบใครที่ชอบกินเส้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ใส่เป็นบะหมี่
ใช่ จะได้มีหลายๆแบบ
โอ้โหดู โอ้โหป๊าบเข้าให้นะครับคนที่ชอบทานเส้นต้องโดน
ติดคอหรือเปล่า
ดึกคอ
จานนี้ค่ะ
อือหือ
จานนี้เลย
เกี๊ยวน้ำนะ
เป็นไง ตุ๊ก
เออ เกี๊ยวน้ำต้องอย่างนี้จริง
คิดเอาไว้ คิดถึงหน้าพ่อแม่ของเธอไว้
ๆอืม โอ้เช็ดให้เช็ดให้เช็ดให้โอ้
สวยยังไม่ต้องสงสัย ข่มใจเอา
อืม
อุ้ยปากเริ่มเหรอคะอ่าแป๊บนึงลูกทิชชู่นะเช็ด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 โอ้
จงจำเอาไว้
พอแล้วมั้งคะพี่ปุ๊กมันมันไม่เลอะแล้ว
อ๋อ โอเค
มาทานข้าวกับน้องนุ้ยในวันนี้ก็โออยู่นะครับ น้องก็สวย น่ารัก และเซ็กซี่มากเลยอะแต่ว่าเท่านี้คงไม่พอสำหรับผม เดี๋ยวไปติดตามช่วงหน้าแล้วกันนะ
สนับสนุนรายการโดย โอไวท์